วิศวะมข.เปิดบ้านต้อนรับเครือข่าย TNDR ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดมสมองวางแผนรับมือภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับเครือข่าย TNDR 10 มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จับมือปภ.เขต 6 ขอนแก่น หน่วยงานชลประทานในพื้นที่ อุตุนิยมวิทยาและเอกชนยักษ์ใหญ่ บริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง ระดมสมองวิเคราะห์ความเสี่ยงพร้อมวางแผนรับมือภัยพิบัติภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกัน เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 เครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย จัดประชุมเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมบายาสิตา โดยมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้ ทั้งนี้ได้มีการเชิญนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญงานด้านภัยพิบัติจาก 10 มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาทิ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา รวมถึงปภ.เขต 6 ขอนแก่น ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ชลประทาน สำนักงานเพื่อการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติแห่งสหประชาชาติ นายกเทศมนตรี ตลอดจนภาคเอกชนยักษ์ใหญ่ บริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย เพื่อร่วมกำหนดพันธกิจขับเคลื่อนแผนรับมือภัยพิบัติภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกัน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธราธรรมโรจน์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดร.รัชพล สันติวรากร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์ ดร.วนิดาแก่นอากาศ รองคณบดีฝ่ายวิจัย นวัตกรรมและการต่างประเทศร่วมให้การต้อนรับ ดร.สุทัศน์ วีสกุล รองประธานเครือข่าย TNDR เปิดเผยถึงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในครั้งนี้ว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติให้กับประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะนครราชสีมา อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ขอนแก่น ศรีสะเกษ สุรินทร์ และร้อยเอ็ด มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดภัยแล้งและน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปี จึงจำเป็นต้องมีการวางแผนรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ โดยการประชุมในวันนี้นั้นได้มีการจัดตั้งเครือข่ายนักวิชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการทำงานร่วมกันแลกเปลี่ยนบุคลากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อให้ชุมชนรู้รับปรับฟื้นให้ทันท่วงที กระตุ้นให้เกิดงานวิจัยให้กับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ตลอดจนร่วมกันวิเคราะห์ความเสี่ยง วางแผนให้มีการตรวจสอบพื้นที่ที่เสี่ยงภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีการทำแผนเผชิญเหตุเป็นต้น
ในวันนี้นะครับ เครือข่าย TNDR หรือเครือข่าย มหาวิทยาลัย 19 มหาวิทยาลัยในการรับมือภัยพิบัติของประเทศนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จัด TNDR สัญจร ซึ่งเคยจัดแล้วที่ภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือ ภาคอีสานนี้เป็นการจัดที่ใหญ่มากนะครับ มีถึง 10 หน่วยงาน แล้วก็ 11 มหาวิทยาลัย 2 องค์กรอิสระ มาช่วยให้ความเห็นเพื่อเตรียมรับ ความพร้อมในการรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ถี่ขึ้นมากขึ้นเนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ในวันนี้ก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้ระดมความคิดเห็นนะครับ มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ซึ่ง ไม่มีใครถูกใครผิดนะฮะเป็นการความคิดเห็นจากพื้นที่โดยตรงความคิดเห็นจากหน่วยงานภาคปฏิบัติ แล้วก็ จะมีความรู้จากอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อทุกฝ่ายมาแสดงความเห็นแล้วเนี่ยก็จะสรุปเพื่อให้ได้แนวทางในการทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ โดยหลักการทำงานนั้น ข้อที่1ก็คือหน่วยงานเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ครบ ทั้งหมดนะครับจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายขึ้นโดย ประชาชน แล้วก็การมีจิตสำนึกเนี่ยก็สามารถช่วยลดภัยพิบัติได้นะครับ โดยมีตัวอย่างความสำเร็จจาก ในพื้นที่ที่อีสานเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสามารถนำไปเป็นกำลังใจแล้วก็ เป็นตัวอย่างความสำเร็จเพื่อในการขยายผลได้ในภาคอื่นๆนะครับ นอกจากเป็นพื้นที่แสดงความเห็นแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่จะ รวบแนวความคิดซึ่งต่อยอดกันเห็นพ้องกัน แล้วก็จัดทำไปสู่การปฏิบัติ โดยเบื้องต้นนี้พบว่า มีองค์ความรู้อยู่มากมายนะครับของไทยเองนะครับไม่ได้เพิ่งจากต่างประเทศ แล้วก็มีตัวอย่างความสำเร็จที่คนไทยสามารถภูมิใจไปขยายต่อยอดได้ แล้วก็มีคนที่จะมาช่วยงานเช่นจากมณฑลทหารบกที่ 27 นะครับ มีกำลังพลทหารที่ สามารถผลัด ทุกๆ 2 ปี ถ้าสามารถเพิ่มขีดความสามารถในส่วนนี้จากความต้องการของปภ.และโดยมหาวิทยาลัยให้ความรู้แล้วก็ให้ ให้ปริญญาหรือว่าให้ วุฒิบัตรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเก็บสะสมไว้ที่อวได้นะครับ เป็นคลังหน่วยกิต ซึ่งได้ประโยชน์ในระยะยาวได้นะครับ ในเบื้องต้นตอนเช้าก็ได้พอจะสรุปได้เพียงเท่านี้ครับ
เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการที่จะสร้างเครือข่าย ในการทำงานเป็นทีม เพื่อให้มีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ หลังจากที่เราเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมา ก็ทำให้เกิดการระดมความคิดเห็น เพราะฉะนั้นทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจึงไม่รอช้านะครับ ในการที่จะรับปากเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ แล้วก็ต้องการอย่างยิ่งนะครับในการที่จะ รู้จักเพื่อนใหม่ ๆ ที่ทำงานในด้านเดียวกันกับเรา แล้วก็นำองค์ความรู้มาบูรณาการกัน วางแนวทางร่วมกันครับ เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาในระยะยาวที่มีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็สามารถทำงานสอดประสานกันได้ วันนี้เรามาพบกันเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำตัวกันในครั้งแรก และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเกิดการร่วมมือกันต่อๆไปในโอกาสต่อๆไป เพื่อให้การรับมือกับภัยพิบัติของเราเนี่ยมันมีความยั่งยืน และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในภาคอีสานเนี่ยนะครับก็เป็นขึ้นเฉพาะช่วงเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงฤดูแล้ง เราก็มีเรื่องของปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ถัดจากภัยแล้งก็มีเรื่องของอุทกภัยนะครับ เพราะฉะนั้นการบูรณาการปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในหน่วยงานที่มีความพร้อมในด้านองค์ความรู้นะครับ ประกอบกับมีหน่วยงานราชการที่มารับทราบนะครับว่าองค์ความรู้ที่มีความพร้อมโดยสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับมีมากน้อยเพียงใดเนี่ยผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าต่อไปการทำงานแบบสอดประสานบูรณาการทั้งหน่วยงานที่เป็นของภาครัฐ แล้วก็สถาบันการศึกษาเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ครับการเตรียมความพร้อมในแง่ของข้อมูลเนี่ยสถาบันการศึกษาเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่าผ่านงานวิจัย ผ่านการศึกษาวิจัยต่างๆทำพร้อมที่ผมนำเรียนไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติด้านภัยแล้ง หรืออุทกภัยเนี่ยนะครับรวมไปถึงแผ่นดินไหวเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจริงๆแล้วมีเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็ข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบนะครับในการติดตามตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของอุทกภัย เรามีการทำงานร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในการที่จะจัดทำระบบในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมีประสิทธิภาพ ซึ่งโครงการดังกล่าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในภาคบ่ายเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็จะมานำเสนอเรื่องของ ผลของการใช้งาน เรื่องของระบบในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีองค์ความรู้ แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ แล้วก็สถาบันการศึกษาครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน